สวัสดีค่ะร้านพูนลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัพนะคะล้อมือสองนะคะ เข้าใหม่อีกแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้น 6,900 บาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 6,900 บาทค่ะนะแล้วก็มีจัดโปรนะคะแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเริ่มแรกเลยแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นสีเทากันเลยนะคะ รอบนี้มี SSR นะคะ มีก้านยก SUV นะคะ สีเทากันนะคะ จัดให้ลูกค้านะคะ แม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ไม่มีรอยขันน็อตไม่ผ่านการใช้งานไม่ใช่ล้อมีตำหนินะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ มีแค่2ชุดนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ ฟังราคานะคะ 13,900 บาทนะคะ จัดโปรนะคะ เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้เป็นแม็กก้านยก SUV นะคะ เป็นสีเทากันนะคะ หยอดแดงนะคะ นี่เลย เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ กว้าง9 off 0นะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เป็นยาง265 60 18นะคะ ปี 19นะคะ เดี๋ยวดูดอกยางค่ะ ดอกหนาๆกันเลยนะคะ นี่เลยจัดให้นะคะ ดอกหนาๆกันไปเลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ มีแค่2ชุดนี้นะคะ 13,900 บาทนะคะ ได้แม็กใหม่ไปใช้นะคะ 13,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้จัด SSR ให้ลูกค้านะคะสำหรับใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ล้นนะคะ อยากได้ไม่ล้นก็คือต้องใส่ล้อกว้าง 8.5 เลยนะคะ 9 ครึ่ง 4 ลูกก็ไม่ต้องลองเลยนะคะ เพราะว่าล้นนะคะ8 ครึ่ง 4 ลูกนะคะล้อชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น2 4 5 4 5 18นะคะ ปี 20นะคะ กับปี 22นะคะ ดูดอกยางกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ เป็นล้อ SSR นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ จัดโปรให้อยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ 13,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ มี2ชุดนะคะ แม็กใหม่นะคะ รอบนี้นะคะ จัดโปรให้2ชุดนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีราคา 6,900 เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนเลยนะคะ โอ้สวยมากค่ะ ราคาเบาๆนะคะ อันนี้เป็นแม็ก PE 37นะคะ น่าจะแม็กงานนะคะ ดูนะคะ สวยกิ๊บเลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงค่ะ ยางเป็น265 60 18นะคะ เดี๋ยวดูดอกยางเลยค่ะ โอ้ดอกหนาๆไปเลยนะคะ ล้อสวยนะคะเงาเงากิ๊บๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคา 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้อีกนะคะ เป็น TE 37นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงเหมือนกันนะคะ ยางเป็น265 60 18นะคะ ดอกยางค่ะได้ยางลายซิ่งด้วยนะคะล้อกิ๊บๆเลยนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็น265 60 18นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ รอบนี้ได้ใส่กระบะตัวสูงราคาเบาๆเลยนะคะ ราคา 6,900 บาท การันตีเลยนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนได้ล้อดีไปใช้งานเลยนะคะ 6,900 บาทนะคะ 2 ชุดนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสำหรับ 6 รู TE 37ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ เป็นยาง 255 50 18นะคะ ดูดอกยางค่ะ นี่นะคะ เป็นยางปี 19 กับปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยยาง 255 50 นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าค่ะเวลออฟลึกก็มีนะคะ รอบนี้เวลออฟลึกราคาเบาๆเลยนะคะ แน่ชุดนี้นะคะ ดูสีความแตกต่างนะคะ อันนี้เป็นแม็ก TE 37นะคะ เป็นล้อหนุ่มเม้งนะคะ นี่เลยนะคะ ดูสีนะคะ ดูสีล้อนะคะ นี่นะคะ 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 นะ สีสดสดเข้มๆนะคะ ยางเป็น265 60 18ราคาเบาๆเลยค่ะ Hero R11 265 60 18นะคะ ดูดอกยางค่ะ โอ้ยยางลายซิ่งสวยขนาดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ยางเป็น265 60 18นะคะ ปี 18นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ชุดนี้นะคะ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้ล้องานด้วยนะคะ ยางลายซิ่งสวยๆเลยนะคะ 8,900 บาทค่ะ ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูชุดนี้ค่ะ เป็นก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ ยางเป็น265 60 18นะคะ นี่เลยดอกหนาๆกันไปเลยค่ะโหคือล้อสวยล้อกิฟนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะ 1,900 บาท ก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ อันนี้ใครหานะคะเวลออฟลึกนะคะออฟลึกออฟกระมังนะคะถ่ายให้ดูนะคะ ฟาสนะคะฟาส6นะคะ ยางเป็น245 45 18คู่หน้า คู่หลังเป็น275 40 18นะคะปี20นะคะยางนะคะ ยางปี20กันไปเลยนะคะใครหายางปีใหม่ๆนะคะนี่นะคะใส่ยางให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะราคาจัดให้ลูกค้าราคาเพียง 13,900 บาทค่ะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะรถโหลดนะคะรถตัวเตี้ยรถรุ่นเก่าอย่างนี้นะคะรถโหลดหรือว่ารถตัวใหม่แต่โหลดจัดทรงนะคะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ ออฟลึกนะคะมาดูชุดนี้นะคะชุดนี้ชุดเทพนะคะก้านยก SUV นะคะยางนิโต S นะคะ เนี่ย ยางดีนะคะรอบนี้นะคะชุดนี้นะคะเป็นยางนิโตดอกหนาๆเลยนะคะปี19นะคะใช้กันยาวๆเลยนะคะใครอยากจะหายางที่ใช้ยาวๆนะคะแนะนำชุดนี้เลยนะคะซื้อทีเดียวจบเลยนะคะเป็นแม็กก้านยก SUV หยอดแดงนะคะกว้าง9 ออฟ0นะคะยางนิโต265 60 18นะคะดอกหนาๆใช้ยาวๆกันเลยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ 13,900 บาทสำหรับใครจะหายางใช้ยาวๆนะคะชุดนี้นะคะราคา 13,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะชุดนี้นะคะ มาดูชุดต่อไปเลยอู้สวยค่ะ SXR นะคะ ชุดนี้นะคะเป็น5รูออฟลึกค่ะ6รูออฟลึกเรามีแล้วเราก็ต้องมี5รูออฟลึกให้ลูกค้าด้วยนะคะอันนี้ใส่รถกระบะ5รู114นะคะกว้าง 9.5 10.5 นะคะออฟลึกๆออฟกะละมังเลยค่ะยางเป็น255 50 18นะคะ ดอกหนาๆกันเลย ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ 12,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ5รู114นะคะ ใส่รถกระบะนะคะรถกระบะ5รูได้ทั่วไปเลยนะคะชุดนี้นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็ก CE 28นะคะมาพร้อมกับยางปี22นะคะ ดอกหนาๆเลยค่ะ ยางปี22นะคะ255 50 18ปี22นะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะชุดนี้นะคะราคา 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็มี5รูออฟลึกอีก1ชุดค่ะ ชุดนี้แม็ก5รูนะคะออฟลึกๆเลยนะคะยางเป็น255 50 18นะคะดูดอกยางค่ะ ยางปี 21 นะคะ ยางปี 21 นะคะ 255 50 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท ใส่รถกระบะ5รู114 นะคะ 11,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครสนใจนะคะที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายชุดนะคะ มาดูได้ที่ร้านเลยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ สำหรับใครอยากเทิร์นล้อนะคะ มาเทิร์นล้อได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะ ล้อเดิมล้อแต่งล้อสภาพไหนคือเอามาเทิร์นได้หมดนะคะ ราคาจะลดไปอีกนะคะ ลดไปอีกจากที่แจ้งนะคะ เทิร์นล้อนะคะบางทีบางคนเทิร์นเปลี่ยนลายก็มีนะคะ เปลี่ยนลายแม็กเทิร์นอยู่1,000 2,000อย่างนี้นะคะ เทิร์นนะคะ นี่เลย ต่างจังหวัดมีบริการส่งทั่วไทยนะคะ หรือใครอยากจะมาชมมาแวะดูที่ร้านกันก่อนได้นะคะ คลิปนี้นะคะลงของใหม่นะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ